ม กินเลย ช้อนใครนี่ช้อนทองคำใคร
ช้อนทองคำเคอเตอร์ครับ
กินเลยกินเลยกินเลย
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค
ับ
ะ
รับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ผัดมาม่าเยอะมากเลย กินเลย
กิน
<laughs> มีแต่ผู้หิวหิวนะผู้ใดอุ้ยห่อนออกควันทุยทุยผู้ใด ถูกใจไหมเตอร์
ถูกใจ
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ อืมหือ
ไม่เอาทีละนิดทีละนิด อย่าเอาเยอะ
ครับ
เสียงคู่คือเป็นนะครับ
ฮะเธอสิเอาพริกบ่
เสียงคู่คือเป็นนะครับ
ครับตัดอันนี้ให้
<coughs> จากว่าคู่ก็ได้
กู้เอาไม่คิดว่าคู่จะไปเอาครับ
เอาพอแล้วเตอร์พอแล้ว
เส้นเดียว
เอาปลาหมึก
แล้วก็
กุ้ง หัวกุ้งพุ่นนะโอ้ยเลือดเลือดเลือดเอา
อยากสูดน้ำนี้ครับ
สูตรน้ำเลย
เดี๋ยวเตอร์เอาให้ครูมั้ง
มันหลายหมอหน่อย
หิวข้าวครับหิวข้าว
เตอร์ เตอร์แบ่งให้ครับ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วกูเอาเอง พอแล้วเอาทีนี้เตอร์กินเลย
กู้บอกไม่คิดป่ะครับ
เชิญเชิญท่านผู้ชมนะ
เอาไม่คิดอยู่ป่ะครับ
มากินด้วยกันเด้อครับ
ไป
ไม่คิดอะไรอยู่ป่ะครับ
มาคิดบ่ เดี๋ยวกูไปเอา เป่ากันเด้อปากปากจืดเด้อ
มีในน้ำด้วยวะ
ใส่แม็กกี้เลยไหมเนี่ย
ไม่ต้องใส่แม็กกี้คุณใส่แล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ระวังร้อนนะ
จะใส่หลายเด้อบอกผิดนะเนาะมันผิด
แซ่บ
จับไหม
แซ่บครับ
<laughs> เลิศไหม
เลิศ
แสบบอ
ครับ
ใส่หมูใส่กุ้ง
ปลาหมึก
ใส่ปลาหมึก นี่ไงกระหล่ำนะ
หน้าตาผมโอเคหน้าตาผมโอเคเลยมั้ยเนี่ย
ข้าวหน้า หืม
หน้าตาผมโอเคแล้วครับเนี่ย
อืมเก่าเออ
นี่นะครับในกล้องนะ
เออสวยคู่คนอยู่เลยนะมัน
ครับ
หิวเข่าปะ
นะนะ ดูไม่ได้
โอ้ย ระวังเลย
เรียนนะให้ไม่เข้าตา
ดูดิดูดิ
อืม
ดูเส้นดิ
ดูเส้น
มีแต่คนหิวเขาอยู่เนี่ย อืม อืมอืม
ดูแรงหน่อย
มันจะลึกเข้ารัง กินเลย
ช่วงนี้แรง โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวใส่ใส่
กัดเลยกัดได้ไหม อืม
อืม
อืมพริกน่าจะพริกนะ
ขวดน้ำไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เออเกะกลับเลยพูดไป
อะไร เรือครูแบบอะไร อ๋อทิชชู่
ทิชชู่ เซ็ตศพรู้จักไหมเซ็ตศพอ่ะ ป้าเราจะกินเมื่อวันนะ สุดยอดไหมครับ
แซ่บบ่ครับ
ถูกใจไหมแซ่บไหม
แซ่บครับ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ
ว่าภาษาอีสานเป็นบ่ครับ
กิน แต่ถ้ากินกับเอ่อเนี่ย กินกับมาม่า
อืม
อยากกินเผ็ดหรือกินไม่เผ็ด กินเผ็ดได้ไหมครับ
อืม
เอาวันนั้นทำไมกินกุ้งได้ล่ะ
เมื่อไหร่ก็กินกุ้งทางได้สันบักเพชรเพชรหนะปากจนเวอร์
ใส่ถุงมือ
อืม
อืม
ครูซื้อมาหรือครูไปร้านเดิมเมื่อกี้อะครับ
ซื้อมาสิ ซื้อมากับเราไปซื้อด้วยกันนะไง
แล้วทำไมครูไม่หาเอาครับที่ทะเล
หืม
ทำไมครูไม่หาเอาที่ทะเลอะครับ
โอ้ยบ้านเขาสิมีอย่างทะเลล่ะมีแต่ลำน้ำกำ
ดำน้ำกับมีปูไหมเนี่ย
มีปูนา
มี จะอยู่กับปูน่านะ ปูหนีบอีปีนะ
รู้จัก ปูหนีบอีปีอีปีอีปี อืมแซ่บหลาย
เอามาวางไว้ข้างๆตรงนี้ด้วย
ครับ
ที่แรกก็ว่ากินไปกินมาอยากเข้มด้วย
อ๋อ
อยากเค็ม
เข้มปะครับ พอพอดีเลยครับครู
เขาอยู่เนาะ
รสชาติมัน
กินดีๆกินดีๆ กินดีๆตามภาษาเด็กหน่อยค่ะเราเด้อค่ะ
มะนาวอ่ะ อร่อยครับ
อร่อยครับบอกแล้ว
อร่อยครับ แล้วกินอย่างนั้นนะครับครู
เอาบอกซิเตอร์อาจจะกินมูมามหน่อยพูดซิ
ขนาดเต้ขนาด
อ่า
เตอร์อะเตอร์อาจจะกินมูมามหน่อย
อาเต้จะกินมุมมามหน่อย
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ต้องขออภัยด้วยครับ
เพราะว่าเตอร์ยังเด็กอยู่
เพราะเต้ยังเด็กอยู่
เข้าใจบ่ครับเอาดู
เข้าใจปะครับ
<laughs> เดี๋ยวเตอร์จะปรับปรุงให้ดีขึ้นก็ว่าตัว
เดี๋ยวก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น
นะครับตัว
ครับ อืมนะครับ
หืม
เป็นไร
เขาจะดูดเอาดูดดูด
เดี๋ยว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 
ดูดหางปลาหมึก
มันระวังมันปลูเขาคอเลย
มันจะเลือดเข้าคอ กินเร็วๆพี่พี่บอยจะกินหมดก่อน
เดี๋ยวกินรีบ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 
อืม
เอามาม่าก่อน
แล้วต้องใครต้องมาม่า
มาอยู่ข้างหน้านะ
ไปผักมันติดช้อน
กินแบบกุ้งแล้วกินรส กุ้งละอิ่มกุ้งละ
ผมอิ่มแล้วครับครู
อ้าวครูอยากกินอะไรอ่ะ
กินแต่กุ้ง อืม
อยากกิน
ป๊าดเราก็กินลายแท้
กินเตอร์ได้ไหมเตอร์
เริ่ม พอแล้วพอแล้ว
เตอร์
เอาทีละนิด
ไหน กินไหนหนึ่ง
กินเตอร์ได้ไหม
ก็กินได้เยอะอะ
ได้เยอะโอเค
แต่แต่กินได้แค่สองสองอันนะครับ แต่กินได้แค่สองช้อนอันนี้กับนี้
เอารีวิวสิรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อย
เชิญท่านผู้ชมนะคะเหมือนตัวอืมเป็นเนาะเป็นงาน อืม อืมนี่ปลาหมึกเอา อืม
ลองช้อนตก
ระวังระวัง
โอเค
เอาเอาจานวางไว้มันมันสิสวบช่วยสวบจานเด้ แขวแห้งว่ามีอยู่นะ
อืม
เอาดูดเลยดูด ถ้าเตอร์อัดคลิปคนเดียวเตอร์อัดได้ไหม คุณครูนั่งอยู่ข้างๆอ่ะ แต่ไม่เข้าด้วยได้ไหม
ก็ได้ครับ ก็ได้ครับ
คนเดียวนะ
คนเดียวได้ไหม
ไม่ ไม่อ่ะ
เหงาเหรอ
เหงา
<laughs> เอาก็อยู่ข้างๆไง
ไม่มีเคยกินนะกูเรือ
ครับ
กูเรือ
อืม กินเลยครับ กินผักไหม จะได้มีประโยชน์
อร่อย
ได้ได้กินได้แค่นี้ครับ
ผักอะไรนะคะน้าเหรอ
คณะ การคณะ
ได้กินได้แค่กลางคณะ
อืมเลิศเลิศ
ผมภาษาลามคิดเพชร
บักพริกอันนี้เผ็ดแห้งเด้อคุณจะบอกให้
อืมเฮ้ยจะตก
บักพริกไทยบ้านตำเอง
คน
ผัดอันนั้นก็แซ่บได้ผัดวุ้นเส้นแซนไข่ใส่น้ำใหม่ กินเลย ขั้น
ใช่ คุณครับคุณกินนี่ได้ไหมครับ
เออปลาหมึกกินเลยครับ
ปลาหมึกอะไรอะเนี่ย
โอ้ปลาหมึกอันปลาหมึกซอย
กูลองกินกัน
ไม่ครูมีอยู่นี่ไงครูก็มี
ป่ะครับให้ลองชิมแบบธรรมดาดีกว่า
เอาเข้าปากหรือยัง <laughs> อื
เอาเข้าปากแล้วเหรอ
ม <laughs> เอากิน อืม ห่าห่อ
ครูครับ
อืม
เฮ้ย
ตุบเลย ตุบ อืม
อันต้องทำอ่ะ
อันนี้มันทำไม่ได้
โอ้โห
อืม
นี่ตัวนี้
<laughs> ยิ้มระบอก
ตัวนี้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 
ยิ้มหรือยัง อืม กินเลย ช้อนใครนี่ช้อนทองคำใคร
ช้อนลองคำเคอเตอร์ครับ
กินเลยกินเลยกินเลย ได้กินเลยได้กินเลย
<laughs>
อมให้ผมกินเออ
มันอมแล้ววะ
หามันอมละ
เอาเตอร์อมแล้วไปให้พี่บอยกินได้ไง
แอะพูดหรอ
พี่บอยก็กินไม่ได้สิเตอร์อมแล้วน่ะ
อืม
มันจะติดโควิดรู้ไหมถ้าอมแล้ว
บ้าบอ
เอากินเลย
โอ้ยเต็มปาก
เอากินให้หมดปากก่อนเคี้ยวให้หมดก่อน
ลุงครับปวดฉี่ครับ
หืม
ปวดฉี่
ปวดฉี่ กินต่อ
พามาครับ
ตุ๊ก
เร็วมาเร็วเตอร์
มาแม่ มาค่ะแม่มากินต่อนะ
นะครับแค่ดู
มันเดึก มันเดึกแล้ว
มันดึกมันดึก
อยาก
มันดึกก็มันดึกครับ
อยากดูการ์ตูนต่อไง
ไม่ต้องกินข้าวให้อิ่มก่อนนะ
ทำงานเสร็จก่อนนะ
ติ่ง
บาสตั้งมาบอกเยอะ เดี๋ยวภาพกินไม่หมดต้องต้องแบ่งใบพลูกินด้วยนะ
ครับ แต่ก็ยังกินแต่กินไม่หมดอ่ะ
อืม
มาม่าเยอะ
ใช่ แกงมาใหม่แม่ใบพลูเอามาให้แม่นักเรียนบอกมาให้ค่ะแซ่บ
ครับ ครับ จะกินแค่สองคำก็พอเลยนะ
ๆทำไมอ่ะ
มัน มาม่าเยอะครับกินไม่หมด
หมด กินเลยบ่อย
โอ้ยเอ็ม
กินให้หมดกินตั้งใจกินถ้ามัวแต่ถ้ามัวแต่แต่เล่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหักเงินเดือนนะ
นะครับ
โอเคไหม <laughs> มีเงินเดือนได้เนี่ย อืม
มีเงินเดือนด้วยเหรอเธอ
ถ้าได้เงินเดือนต้องทำมันยังไงบอก ท่านผู้ชมดิ
ยังไม่ได้อ่ะ
จะไม่ได้เหรอ
จะไปแบ่งใคร
จะไปเลี้ยง
จะซื้ออะไรไปแบ่งใคร
เลี้ยงอะไร
ไม่รู้ จำไม่ได้
พูดเพราะๆ
ไม่รู้ครับ
จะไม่ได้ครับเลย
จำไม่ได้ครับ
เอากินให้กินในนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยปิดคลิป แซ่บ แม่เตอร์ชอบกินไหมแกงหน่อไม้น่ะ
ชอบกินแต่หมูแซ่บ อันนี้อร่อยมาม่า โอ๊ย
จ้าจ้า อ๋อ
ครับ ครับตอนไหนเกมมาม่าครับ มาม่าทั้งเยอะ
กินให้หมดนะ
กินให้หมดนะเดี๋ยวไม่ไม่หมดก็แบ่งปันไม่หมดเราก็ต้องแบ่งปันสิ
แต่อยากแบ่งอ่ะ
อืม
จะไม่รู้จะแบ่งใครมั่งอ่ะแต่จะไม่รู้
แบ่งใบพลูไง
ไปฟูแล้วก็ใคร
นี่ไงใบใบพลูยังเอาอันนี้มาให้เรากินเลย
ใช่ เดี๋ยวเอาแกงหน่อไม้มาให้กินเรากินเลย
อืม
อือหือ หยิบนี่คือแย่มาก
อันไหน หืม คือเลยนอดังแบบแมบนะปวดเรือแท้นอ
กินเหมือนอะไร
ปลาร้าแซ่บแถกให้กินปลาร้าน่ะคนนั้นจะสวยถ้าใครไม่กินก็จะดั้งแหมบเหมือนเตอร์แล้วฟันก็จะไม่ป่งรู้จักไหมไม่ป่งนะ
ไม่ออก ดังแมบแมบ
ฟันไม่ป่งนะเข้าใจไหม
ก็ตาย
เอากินให้หมดกินในจานให้หมด
ถ้ากินในจานหมดเนี่ยนะ
ราดแน่น
พอจะพอเลย โอ้ครับถ้าถ้ากินในจานหมดแล้วปิดคลิปเลยนะครับ
เดี๋ยวแต่เลยครับ
อิ่มละ
งั้นก็ไม่ต้องเงินเดือน
เอากินให้หมดก่อนอย่าเพิ่งพูด
งั้นไม่ต้องรับเงินเดือน ถ้าเป็นพี่บอยอ่ะ
พี่บอยจะไม่รับเงินเดือนนะ เดี๋ยวหักเงินเดือนพี่บอยนะ
หาเงินเลี้ยงพี่บอยเลย
หักทำไมล่ะ
มันกินต่อไง
อ้าวอิ่ม
เอาเร็วเตอร์เร็ว สู้พี่บอยสิ
เร็วๆแข่งกันเร็วใครยิ้มกันเร็วๆเร็วๆเร็ว
ถ้าเตอร์ ถ้าเตอร์ ทำดีก็ได้รับเงินเดือนเต็มไม่หักเงินเดือน โอเคไหม
ใช่ ถ้าเมื่อทำได้ก็หักเงินเดือนนะ
หืม เอาพูดให้ท่านผู้ชมฟังสิ เงินเดือนน่ะจะเอาไปเลี้ยงใคร
เอาเงินเราไปเลี้ยงแม่
จะเอาไปเลี้ยงยายกับเลี้ยงแม่
ครับ
ไปบอกยายว่า อัน เตอร์เลี้ยงยายได้แล้วนะคะนะ เตอร์เลี้ยงแม่ได้แล้วนะพระสั่นเพิ่นว่า เพราะว่าเตอร์มีเงินเดือนใช่ไหม อ๋อปิดคลิป
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ตัว
เอาเอา <laughs> สิแกนเอาขอบกินก้อนบ่ กินน้ำก้อนบ่
เด็กชายพัตเตอร์
ปิดคลิป
อืม ขอบคุณหลายๆครับทำไม
ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องเอิมจำไม่ได้แล้ว
กิน
ฮังกินแซ่บนัวนัวคูด
กินแซ่บ กูจุ๋ย
กระโดด
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกันไหม
กดแชร์
กดแชร์
อ่ะ
กด
กด
ครับผม
ติดตาม
ติดตามด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับบ๊าย
บ๊ายบายค่ะ
บาย
บาย
ยาดีไปดู